สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เกิดอะไรขึ้น สืบศักดิ์ ผันสืบ แฉนักตะกร้อ เหรียญทองเอเชียนเกม ได้เงิน 2 ล้าน โดนหัก หนึ่งจุดเก้า ล้าน เรียกว่ากลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอีกครั้ง หลังโจ้หลังเท้า หรือสืบศักดิ์ ผันสืบ อดีตนักตะกร้อทีมชาติไทย ที่เคยคว้าเหรียญทองเอเชียนเกมส์ได้ทั้งหมด เจ็ด เหรียญ จากการแข่งขันทั้งหมด สี่ ครั้ง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด สองพันสอง สองพันหก และ สองพันสิบ โพสต์ถึงกรณีเงินรางวัลจากเหรียญทอง สอง ล้านบาท โดนหักจนเหลือแค่ หนึ่งแสน บาท ก่อนที่เรื่องจะเงียบหายไป โดยโจ้สืบศักดิ์โพสต์ว่า เหรียญทองประเภททีมเดี่ยวเอเชียนเกมส์ นักกีฬา ห้า คน แจ้งว่าได้คนละ สอง ล้านบาท ถูกหักไปคนละ หนึ่งล้านเก้าแสนบาท เหลือให้นักกีฬาติดตัวคนละ หนึ่งแสน บาท เวลาผ่านไป เรื่องเงียบ กลุ่มลอกสวยยังยืนยันเข้าใจเองว่า เป็นน้ำใจจากนักกีฬา น้องๆรู้กันดีครับ ทั้งรุ่นพี่ทั้งรุ่นน้อง แต่พูดอะไรไม่ได้ น้ำท่วมปาก ความจริงก็คือความจริง ถึงวันนี้นักกีฬามาร้องขอความเป็นธรรม ขอเงินคืนครับ เอาไงกันดีครับ ทั้งนี้ ตำนานนักตะกร้อประวัติศาสตร์ไทย ปัจจุบันอายุ สี่สิบเจ็ด ปี ได้เข้ารับราชการตำรวจตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึงปัจจุบัน และยังเป็นกรรมการบริหารสมาคมกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทยอีกด้วย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ